สวัสดีครับ ว้าว ยังหนุ่มอยู่เลย โอ้โห แทบพลิกแผ่นดินสุพรรณบุรีหาสรุปมาอยู่บางด้วน เป็นไงมาไงครับพ่ออยู่ตรงนี้มาตลอดเลยเหรอ
<chuckles> ก็ตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีก็อยู่ตรงเนี้ย แล้ว
แรก
ตอนที่เขา ไปจากผมเนี่ย คือตรงนี้มันยังไฟมันยังไม่ไหม้
ๆอ๋อตรงนี้เคยไฟไหม้มาก่อนเหรอฮะอืม
ครับ มันถึงจะมาเป็นที่ของเขต ก่อนนั้นเป็นที่ของน้าอยู่
อืม
ก็เลยพอไฟไหม้ปุ๊บเขาก็ไม่ให้ทำอะไร
อืม
อย่างเงี้ย เขตเขาก็เลยถือโอกาสซื้อทำเป็นที่สถานที่เขตไปเลย
อ๋อเราก็มาอยู่ข้างหลังเขตเลย
<chuckles> มัน ครับ
บ้านหลังเขต
คือมันใกล้เขตไงเขาเลยไม่ให้ทำอะไร
วันนั้นทำอะไรอยู่วันที่พี่อุมาบอกว่าเอ้ยมีลูกสาวตามหานะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพอดีออกไปช่วยงานเขาครับ
ออกไปช่วยงานเขา
ตอนเย็นถึงจะมาเจอกับลูกสาว ลูกสาวอยู่ที่นู่นโทรมาบอก
อ่า
ก็เริ่มดีก็แบบว่าพูดง่ายๆก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรเขานะ
ครับ
คือทางแม่เขาไม่อยากให้เจอผมนั่นเอง
อืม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 
คือ เราก็ไม่ใช่ว่าดีเด่อะไรหรอก
อ
แม่เขาก็ดีกับผมอะแม่เขาอะนะ
ืม อืมอืม
อันนี้ว่า ตอนที่เขาไปเนี่ยคือมันไม่เข้าใจกัน
มันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่กันนะตอนนั้นนะ
มีปัญหากันแต่นี่ว่าพอเขาไปประมาณสัก2 ขวบหรือ3 ขวบเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ไม่มาเลย ผมก็บอกว่าถ้ายังไงก็เอาลูกมาเยี่ยมมั่งก็ได้เขาบอกไม่ให้มันรู้จักหรอก
อืม คิดถึงลูกไหม
ก็คิดถึงก็เคยไปหาที่เขาเคยอยู่วัดโพนิมิตรเนี่ย ครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ไปไม่เจอแล้ว ไปก็ไม่เจอทั้งสองครั้งแหละ
อืม ครับ
ไม่เจอทั้งสองครั้ง
เขาย้ายไปเลยใช่ไหมเขาย้ายไป
ครับ รู้สึกว่าเขาจะย้ายไปเห็นเขาบอกย้ายไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็เลยตามหาไม่เจออะไรก็ไม่ให้ไว้อะไรก็ติดต่อไม่ได้เลย
อื
ไม่ใช่ว่าผมจะปิดกั้นลูกนะไม่ใช่
มอืม ครับ
คือก็เป็นลูกของเราเราก็ไม่ปิดกั้นอยู่แล้ว แต่นี้ก็ทางนู้นก็ปิดกั้นเราเอง แต่เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะเขาดีเขาดีกับผมมากเลยตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม อืมอืม
เรามันไม่ดีเอง
นั่นไง
<laughs>
<laughs>
ไม่ดีเองผมยอมรับตัวผมว่าผมไม่ดีเอง
อ่า
แต่นี้ก็ขอเขาว่าขอมาปรับความเข้าใจกันใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นตอนที่เขาจะไปอะครับ
อืม ครับ
แต่เขาก็ไม่ยอมแล้วเราก็ว่าเขาไม่ได้เพราะเราผิด
อืมอืมอืม
ยอมรับ ว่าผิด
นี่ได้ไปตามหาพ่อตั้งแต่สุพรรณบุรีนู่นอะไรรู้ไหมนี่ สมานแป้นสุวรรณไปขึ้นอยู่ที่นู่นสี่สมานแป้นสุวรรณ
<chuckles> ครับมีผมได้ข่าวว่ามีหลายคนเลยฮะ
ของพ่ออ่ะชื่อสมานแป้นสุวรรณเหมือนกันทุกคนเลยแต่ของพ่อพิเศษตรงที่ตรงนอนเนนตัวสุดท้ายมีตัวการัน
กะลันใช่ไหม กะลันเนี่ยมันมาที่หลังเลยนะที่แรกผมนอนเนนธรรมดาแล้วตอนพ่อเสียก็ไปทำบัตรมรณะอะไรเงี้ยทางเขตเขาคงจะขีดผิดผมก็บอกว่าลบได้ไหมเขาบอกไม่เป็นไรหรอกใช้ได้
เหรอ อ๋อ ครับ โอ้โห
ก็เลยต้องใช้มาตั้งแต่นั้นมาเลย
อื
โอ้ยนาน
ม
50-60 ปีแล้ว
อ๋อ
ตามครับ
เนี่ยตอนนี้ลูกสาวดูไลฟ์สดพ่ออยู่เนี่ย เขาน่าจะกำลังน้ำตาคลอเบ้าร้องไห้อยู่เนี่ยที่หน้าปากซอย
ครับ รักนะผมรักตั้งแต่ ตอนเขาไปอ่ะผมยังพูดถึงอยู่เรื่อยเลยทำไมเขาไม่มาหามั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยปิดกั้นลูกเลยนะมาได้ตลอดเวลา
อืม
พ่อไม่เคยปิดกั้น แล้วก็ไม่เคยปิดบังใครด้วยในซอยนี้รู้หมด
ตอนนี้พร้อมเจอลูกสาวหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมนะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเต้ยเดินออกไปรับพี่ผึ้งสักครู่นะจ๊ะ
<laughs> มาแล้วครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้